เจริญสุขไปยังญาติธรรมทุกท่านนะครับ ต่างแดนต่างชาติหรืออยู่เหนือใต้อีสานตะวันออกตะวันตกนะครับ ทิพย์สถานปู่เทพครับ พี่น้อง ซื้อหวยต่างประเทศกันไหม ลาวลาวไม่ใช่ฮานอยเด้อลาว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 หลังจากออกไปแล้วสามแปดแปดสามเมื่อวานวันจันทร์เนาะ
ครับ
วันพุธพรุ่งนี้มีแนวทางดีๆนะครับ พี่น้องซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
อืม
ศูนย์อีหยังพี่น้อง เอาแขนแขนเนาะหวยเล่ามืออื่นนี่มักศูนย์สี่มาอีหลีละศูนย์สี่พนามันออก ฉะนั้นพี่น้องที่ติดตามสับสนกับกับเลขประจำเดือนเด้อ
ครับ
ตัวนี้เป็นเลขลาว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 นะครับ
เป็นบ้านเรา
ครับศูนย์สี่กราฟนำสี่ศูนย์นะครับขอให้พี่น้องที่เบิ่งอยู่ในขณะนี้ครับส่งมันพอได้ค่าปลาทูคนละห้าคนละสิบเนาะมากศูนย์สี่
อืม
นะครับ แต่รู้สึกว่าเข้าตลอดเด้เลขลาวนี่
แม่
เข้าตลอดเลยบ่หลุดบ่หลุดจักงวด ครับแล้วให้ตัวเดียวนำเลยศูนย์สี่
เม็ด เม็ดเดียวตัวเดียวเนาะปู่เนาะ
ครับบ่มีหลายตัวเล่นหยังก็ได้ให้มีศูนย์นะครับศูนย์สี่ที่ปู่เทพมักเฮาสิรูดอีหยังก็ได้แล้วแต่ศูนย์นี่มาหลักสิบอยู่แล้ว
อืม ครับ โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้
สี่นี่มาหลักหน่วย จัดไปเด้อพี่น้องเด้อมันหมานพอได้ค่าปลาทูมื้ออื่นวันพุธเนาะ
ครับผม
สองทุ่มพ้อกันเด้อครับเด้อสาธุ
ครับเตรียมเฮงๆปังๆบ่ทันยังตามแน่
มื้อนี้ก็ผมเองก็มาตามเลขต่างประเทศเนาะมาตามไปเที่ยวต่างประเทศเพิ่นว่าก็เพราะว่าเมื่อวานเขาเต็มๆครับ ที่ปู่ให้เนาะมื้อนี้เลยมาตามต่อพรุ่งนี้เนาะวันพุธครับพี่น้องเฮา
เลขสปลาว
เลข เออสปลาวเนาะ
บ่ได้สนับสนุนเนาะในการเล่นการพนันนะคะก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางนะคะ
ออกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
อาทิตย์หนึ่งสามวันใช่ไหมปู่
ครับ มีเงินเล่นบ่พี่น้อง
อืม
เล่นสองบาทห้าบาทก็สร้างเพื่อได้ค่าปลาทู
อืม
เนาะ
แต่ว่าถือ
ครับผม
ปู่มีแนวทางดีๆสิให้แต่ถือเด้แปลก
เป็น
เออ
นะครับศูนย์สี่
ปู่บ่
ศูนย์สี่เด้อพี่น้องเนาะ
บ่เคยปล่อยเนาะ
นะ
ปู่บ่เคยปล่อยเลยว่า
บ่เคยปล่อย
แค่ปล่อยทีเดียวก็ปังเลย
เพิ่งแต่หัดปล่อยหัดปล่อยได้สี่ห้างวดแล้วเด้
โอ
อ๋อหาเจีย
มัน้เข้าทุกงวดเลย
เข้าทุกงวดเนาะ
บ่มีว่าบ่เข้าเข้าทุกงวดเลย
เออ
เม็ดเดียวด้วยเนาะปู่เนาะ
เม็ดเดียวนำบ่มีอ่าบ
เออ่
มีดิ้นเลย
เป็นเรื่องมหัศจรรย์เนาะปู่เนาะ
อืม
ครับฉะนั้นพี่น้องก็กลับนำศูนย์สี่
อืมกำลัง
พอได้ค่ากับข้าวแลงฝากลูกฝากเต้าสองทุ่มเนาะ
เม็ดเดียวเนาะ
ครับพอได้ค่าเนื้อย่างฉะนั้นพี่น้องที่เบิ่งอยู่อยู่ในทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ก็ มันมันๆ
ครับ
จากทิพสถานปู่เทพครับ
ครับผม
ครับรอลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ประมาณสองทุ่มเตรียมเฮกันครับพี่น้องครับ
สาธุ
ขอรับโชคจงเฮงๆปังๆเหมือนปู่เราพูดเนาะสวัสดีครับผม
สาธุ